อ้าวเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ ผมเป็นเจ้าบ้านครับวันนี้ พาพี่วุฒิมา เยี่ยมพี่ตินครับ เข้าห้องน้ำเมื่อปี มีแขกเยอะนะในนั้นอ่ะ มีทั้งแขกมีทั้งคนไทย ผมดูสถานการณ์ก็ปกตินะ ที่บ้านกวด แต่ว่าที่ผมไปไปนั่งอยู่อู่ช่างเสิร์ชอะได้ยินเสียงตึ้มตึ้มตึ้มฟังฝั่งนู้นน่ะฝั่งบ้านไอ้ป้าเรานั่นแหละ แต่ฝั่งนี้เงียบแล้ว เนี่ยปกติอ่ะเงียบปกติฝั่งนี้ ปกติ เดี๋ยวผมจะเดินไปหา เดินไปหาพี่ติน เดี๋ยวไปเยี่ยมชมบังเกอร์ก่อนบังเกอร์อยู่ตรงนี้ มาแม่ลูกพี่มาเร็วๆ
โอ้
ไปไปสวัสดีครับ
กล้องเจอกล้อง
ไปไป ไปดูบังเกอร์ไป
ฮะ
ไปดูบังเกอร์
ไม่เคยเห็นบ่
ไม่เคยเห็น
สารคามไม่มีบ่
ไม่มี
ไม่มีบุญไม่มีบ่
ไม่มีบุญไม่มีเลย <laughs> ไปไปดูพาไปดูหน่อย
มาทำอะไร มาฟังเสียงลูกปืนใหญ่บ่
ได้ยินแล้ว
ฮะ
ในชีวิตนี้ได้ยินแล้วเมื่อกี้ อยู่อู่ช่างเสิร์ชได้ยินตุ้มตุ้มตุ้มเลย
นี่ได้ยินฝั่งไหน
แต่ตรงนี้ไม่ได้ยิน ได้ยินฝั่งบ้านป่าเรา
อ๋อ น่าจะอยู่โรงรัก
อ่า ดงรักใช่ไหม ฝั่งบ้านป่าเรา เดี๋ยวไปดูบังเกอร์หน่อย
ดูบังเกอร์
ไม่เคยเห็นบังเกอร์ มางวดที่แล้วผมก็ไม่ได้เข้าไปดู
เหรอมันต้องทำแบงบังเกอร์แบบติดองค์ติดแอร์เนาะ
ฮะ
ติดแอร์อะ
ต้องมีแอร์ด้วยบ่
นี่มันต้องมีดิ
ถ้าเกิดมันรบกันตอนกลางคืนใช่ไหม
อืมนอนสบายสบายหน่อยเนาะ
ถ้าเป็นผมผมจะนอนอยู่ใต้รถแมคโครนี่มันหนาดี
นี่นะ
อืม
มันจะโดนอยู่บ่
อันนี้คันใหม่พี่ตินบ่นี่
ไม่นี่คันเก่า
อ๋อคันเก่าโอ้หาเงินเก่งมากเลยรถคันนี้ ใคร
อังคุณนะคันนี้นี่
ใครอยากซื้อก็มานะครับ เนี่ยล้านกว่าบาท นี่นี่บังเกอร์ เห็นพี่ตินมานั่งอยู่ในนี้ ผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้ นี่ยังไงก็ต่อไฟเข้าไปอยู่นี่ดิ
น่าจะพัดลม
นี่ไง ฮะ
พัดลม นู่น
ตาเพงสวัสดีครับ
สวัสดีครับตา
ออกจากบังเกอร์ตั้งมือไหนนี่
เออพ่อ เออ
ว่าน่ะที่นอนเขาอ่ะ
ยังมาขึ้นเขาไปอยู่ในนี่เตะ
นี่ไงอยู่ใต้บุงกีก็ได้ต้นนี่ นี่บังเกอร์นี่
ไปนอนอยู่หันแล้วคู่มือ
อ๋อ เดี๋ยวนั่นๆเห็นไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
เนี่ยตาตุ่มๆอยู่นั่นบังหันนี่
น่าจะได้ยินอยู่ฝั่งตาควาย
อยู่พนมดงรักผลละผมฟังเสียง เข้าทางไหนเข้าทางนี้เหรอ
ไก่ชายกิน
เนี่ย ยังได้ยินเสียงอยู่นะตุ้มตุ้มตุ้มอยู่นะ
อืม
ผม
น่าจะตาควาย
ฮะได้ยินถึงนี่เลยเหรอ
เออได้ยินถึง ไม่ไกลเลยตาควายตรงนี้เอง
ไปเข้าไปดูกัน เข้าไปดูในนี้กันสวัสดีครับอู้มันต้องปลอดภัยอยู่แล้วไอ้เสาเสาเข็มขนาดนี้
ใครอยู่อะ
อ๋อ อันนี้พี่เขาอยู่ในนี้ ฝั่งนี้ของพี่เขา
เอาไปหลบสิไปครับ
เดี๋ยว
วิ่งวิ่งเข้าไปเลย
ไปฝั่งนู้นไปดู มีสองฝั่ง
มาคนเดียวป่ะ
มากับเจเอ็มเจเอ็มไปเข้าห้องน้ำอยู่ นั่นน่ะเห็นไหมได้ยินไหม
อืมได้ยินได้ยิน
เสียงทำไมชัดเจ๋วจังเลยวะ
เมื่อวานนะชัดถึงลานทรายเลย ประตูบ้านที่เกิดอะผมไปดู
เสียงเรายิงหรือเสียงเขายิง
เสียงเรานี่แหละ
เรายิงไปใช่ไหม
อืม
เสียงนี่ผม
เสียงไม่ได้ยินถึงละหารทรายนะ
เสียงนี่ผมก็ว่าเสียงที่เขายิงไปนะนี่ เอยเรายิงไปนะนี่
อืม
โอ้ทำไมพี่ตินไม่ทำไอ้มาอย่างนี้เองวะสักอันหนึ่งนี่นะครับ เนี่ยที่เห็นพี่ตินมาอยู่โอ้ยก็
ปลอดภัยแน่นอนเอ้าดูครับผู้สาวมาจากไหนนี่ มาหลบลูกกระสุนบอก
นี่นะครับ มาดูความทุกข์ยากของพี่น้องชายแดนนะครับ โอ้ยเอ้ยเศร้าเด้อเขมรเด้ออย่ามาหายิ่งกันเด้อบัดนี้ ครั้งนี้ก็ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายอย่าได้มีอีกสงสารพี่น้องอำเภอบ้านกวดอำเภอพนมดงรักอำเภออะไรที่อยู่ติดชายแดนเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อโอ้ย
เอาเนี่ยคืนหนึ่งไหมนี่ที่นอน
รัฐบาลกับบ่ซอยอีหยังดอกพี่น้อง
เอาอีกแล้วมาแล้วไง
รัฐบาลก็ไม่ได้ช่วยค่าอพยพอะไรเนาะ
กินแล้วนะ
ต้องออกเงินกันเอง
หลบอยู่นี่สักคืน
ฮะ
หลบอยู่นี่สักคืน
ก็ดีนะ
เอาได้คอนเทนต์เลย
เอ้ย
เอา
คอนเทนต์อะไร
คอนเทนต์หลบลูกกระสุนไง
เดี๋ยวผมจะลองนั่งอยู่ในนี้ดูสิบรรยากาศมันเป็นแบบไหน
ผมก็ไปปุ๊บ
ป๊าดดอกนี้ไหม
ตอนนี้
ดอกนี้เสียงชัดมากเลย
อันนี้ไทยเรายิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เสียงเขายิงหรือไทยเรา
ผมก็ไม่เคยหลบนะ ผมก็ไม่เคยเข้าบังเกอร์นะ
แต่ผมว่าที่จริงที่จริงมันก็บ้านอำเภอบ้านกวดเขาไม่กล้ายิงเข้ามาในอำเภอหรอก ถ้ายิงเข้ามาในอำเภอนะผมว่าเขตเขมรน่าจะลาบ
แต่รอบนี้ไม่ไม่เห็นกระสุนตกนะ
นั่นแหละ ไม่ไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
อืม ใช่
ถ้าเกิดมันเล่นอำเภอบ้านกวดจริงๆอะ ผมว่า F16 เราน่าจะปูพรมนะ
เอา
อืม
แล้วอยู่ตรงไหนที่ว่าเดี๋ยวเขาระเบิดคลังน้ำมันน่ะ ที่ว่าไฟบึ้มขึ้นแดงๆอะอยู่ตรงไหน
สายตะกู
ก็ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใกล้ๆนี่แหละ
เออ
สายตะกูก็ตรงที่เราข้ามฝั่งคาสิโนนั่นตัว
อืม
อืมมัน
ใกล้ๆเนี่ย
ก็ตรงที่เขาตั้งขวด
มันไปอีกสายตีไหนไอสายโทไหนนะ
สาย สาย สายตรีเอ้ย สายโท
สายโท
หก
สายโทหกนู่นไปอีกต้องสิบกว่าโลนู่น
อืม สายโทหก
โทหก สิบกว่ากิโลนู่น ฝั่งนี้เขาไม่กล้าหรอกเพราะมันเป็นหน้าผาเราได้เปรียบ เนี่ย ที่เราขึ้นไปดูไอ้นั่นนะไปเดินไปหาพี่ติน
เขากำลังเอาอีกแล้วเนี่ย
เดินไปหาพี่ติน
โอ้ยเขาว่าจะยิงถึงยี่สิบเอ็ด
อันนี้
เขาว่าจะถึงสี่ทุ่มวันนี้ใช่ไหม
อันนี้ที่เราได้กลิ่นนี้คือขี้ยางใช่ไหม
อันนี้ก็มัน
เหมือนไอ้นี่นะไม่ถ้าเกิดเป็นบรรยากาศที่อยู่บ้านผมอะเหมือนฟ้าร้องก่อนฝนตก
ใช่เหมือนฟ้าร้องเลยอ๋อเซตินอยู่นู่นเหรอ
ดูนู่นนั่นเห็นไหมเหมือนฟ้าร้องตอนฝนตกเลยเนี่ยเหมือนกันเลย ไม่อยากให้มันเกิดนะพี่น้องถ้าเกิดมันเกิดแล้วก็ เราก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่แถบแถบชายแดนนี่แหละ จริง ๆ แล้วบ้านกวดอะกับเขมรนี่มันสิบกิโลไม่ใช่ป่ะ
อืม
ที่เราขับรถขึ้นไปบนเขาอะ
อืม ติดกัน
สิบเท่าไหร่ วันนั้นเราไปเกือบยี่สิบ
เกือบยี่สิบ
ขึ้นไปปุ๊บก็เป็นเนินอีกไอ้ที่เราไปดูบรรยากาศวันนั้นนะ
เออนั่นนั่นนั่นเลยจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรวะ
อืมตะกูอะไรสักอย่าง ที่มองลงไปเห็นเขมรไปเป็นไกลๆเนี่ย
อันนี้คือเรายิงไปเหรอ
เขาทำอะไรในโกดัง
น่าจะเป็นเสียงปืนใหญ่ที่เรายิงไปนี่แหละที่ว่าดึงปุ๊บฟ้าสะเทือนอะตึ้งดึงจะเอามือดึงสลัก
เอ๊ะมันเหมือนฟาร้องเลย
แล้วคนที่อยู่ในนั้นมันจะมาหูบ่หนวกหูกันยังสิ
มันเป็นเสียงแรงไอ้ความถี่ต่ำเสียงไกล เหมือนเสียงเครื่องซักผ้าเลยอืดอืดอยู่ไกลแค่ไหนก็ได้ยิน อืดอืดเครื่องซักผ้า
อ๋อใคร
เจ้านมเย็น
เออ
ขายไหม
มาจอดอะไรอยู่นี่ขายเท่าไหร่นมเย็นน่ะ
ขายขาย เจ็ดแสนต่อรอง
เจ็ดแสนต่อรอง อุ้ยหรือผมลืมเอาคลิปนั้นลงนี่หว่า
ขายน้อย เออ
ที่ผมมาถ่ายอู่ช่างเสิร์ชไหม
เอายังไม่ลงอีก
โอ้ยลืม ดองสายดอง
ลองไว้ปีหน้า
นี่ Mark T สวย
สองปีค่อยลง
ใกล้ปีหน้าแล้ว
ๆ Mark T สวยๆครับสวยๆเลย Mark T นี่นี่ไงบ้านเราเนี่ยทำเป็นบังเกอร์แล้วพี่นนท์ก็มาจอดอยู่นี่นะ แต่ตัวไปอยู่ระยองใช่ไหม
ใครขับมาอยู่นี่
ยังว่า แต่ก็ปกติจอดจอดอยู่ไหน
นู่นจอดอยู่บ้านเรานะนู่นน่ะ
อืมพี่เจน อยู่ไหมฮัลโหล อยู่บ่เนี่ยเสียงเหมือนฟ้าร้องเลย
กูรู้เลย
เสียงเหมือนฟ้าร้องเลยอะ
อันนี้มันมาหรือเราไป
เออ
ว้าย
นี่ค่ะ
<laughs> ทหารเสือนั่นไหม <laughs> เอาทำไมไปเอาอะไรทาหน้าตัวเองแบบนั้นน่ะฮะ
ใส่เทอร์โบ
อะ
แล้วเนี่ย
ใส่เทอร์โบ
จะโบอะไร
ใส่เทอร์โบก็ต้องหน้าดำขนาดนี้เลยวะไม
ไม่มันมันอยู่เขตชายแดนมัน
่
พี่มันกัดไหมเนี่ย
ต้อง
จอยเบิ่งหน้าตา
เฮ้ย นี่หมาใครวะโอ้ยฮานี่
กัดไหมเนี่ย
ก็ก็ก็มานี่
โอ้ย
มันหมาเด็กด้วยนี่
อันนี้นี่นี่
หมาปีเดียว
นี่
ใช่ไหม
อืม
ปีเดียวไหม
อีกต่างหาก
ฮะ
ปีเดียวไหม
น่าจะปีกว่ามั้ง
นี่
อืมมันหมาหนุ่มๆอยู่
ครับ
นี่
มันสิกัดแมวดิจอย
ไอ้นี่มันเพิ่งมาวะ
ใช่
ไม่ค่อยเห็นมันเนาะ
เออเพิ่งเห็นมา
เพิ่งเอามาเพิ่ง
อืม
เมื่อกี้ไม่รู้ไหมเมื่อกี้ไปทำอะไรไปส่องกระจกแล้วก็เอานิทาหน้าตัวเองอยู่
เอามา ผมแม่นไปถ่ายเกียร์
ฮะ
ไปถ่ายเกียร์
เออ มันเป็นเกียร์สั้นใช่ไหมสายสั้นใช่ไหม
เป็นคันชัก
เป็นสายลงมาแล้วมาโดนคันชักข้างล่าง
อ่ามีคันชักโยงมานี่เป็นลูกหมาก
เออ
เออกัน
ไม่จากจากจากหัวเกียร์ลงมาเป็นสายสั้น หรือว่าเป็นลูกหมากลงมาเลย
น่าจะเป็นลูกหมากนะ
ไป
อืม
อู้มันยิงใส่
ใส่สายยาวเลย
แนวนั้น
เอาไหมร้านเอ็กเซลอะใส่สายยาวเลย
ฮะ
ใส่เป็นสายยาวลงมาเลย มันถึงจะเข้าง่าย เอาลูกหมากออก
บอก
Excel
อู้นี่ ดอกนี้
อ๋อดอกนี้สะเทือนหนักมาก
เหมือนจะฟ้าเหมือนฟ้าร้องทั้งวันน่ะ
ได้ยินไหมทุกคน ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินหรอกในโทรศัพท์
อันนี้ตาควายใช่ไหมเนี่ยเสียงนี่
กะควาย
นี่ตรงนี้เองสายหกนี่เอง
เนาะ
นี่ไงช่องสายตะกูอยู่ที่นี่
ก็ไอคาสิโนเนี่ยนะอืม
ใช่
ตรงไหนที่เขาบึ้มไฟลุก
ที่ที่เราไปตอนนั้นน่ะนะ
ใช่
ที่ที่ไปแล้วไม่ได้เข้าอะ
ใช่ เนี่ยตรงนี้แหละ ปกติมันจะดังทางนี้ ถ้าทางนี้อะเป็นตะควายตะเมือนทม
ทางนี้พนมดงรัก อืม
ตัวนี้มันดังอยู่ทางนี้แหละ
อืม ทางนี้
ไปตะกู
ที่เราไปใกล้ๆนี่
ครับ
จะห่างจากนี้สิบสิบกว่ากิโล
สิบสิบสิบห้ากิโล
นี่
สิบห้ากิโล โอ
ปวดแน่นอนแน่เลย
้ แล้วตอนนี้ไม่มีลูกกระสุนมาตกทางนี้แล้ว
ฮะ
ไม่เหมือนตอนแรก ๆ
ถ้ามาตกไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
อืม
เออ รอบนี้ไม่มีตกหรอก
อืม
รอบแรกตกอยู่
แสดงว่าเขมรมันไม่ค่อยได้ยิงนะ
มันเสียเปรียบเรา สมรภูมิรบทางเนี้ยมันเสียเปรียบเรา
มันหนักไปทางโน้น อู้ดงรักหนักเลยได้ดงรัก
หรือมันตกไปทางศรีสะเกษ
ลงรักยิงใส่บ้านคนเลยบ่โรงพยาบาลโรงเรียนนะได้ยินว่าทำไมมันชอบทำใส่โรงพยาบาลโรงเรียนเรา
ไม่มันได้พิกัดเดิมมันก็ยิงที่เดิมแหละ
หลังอ่านนี่จ้อยนี่
ล้างอ่าน
หลังอ่านแท้นี่หลังอ่านแท้ดินี่
ล้างอ่านแท้เด้ แท้เลย
แท้
ดูลิ้นมันดูหูอ่ะ
ดื้อด้วยนะ
ดูหูมันวะ
ไอ้ที่เฝ้าแต่แมว
ดื้อด้วยนะนี่ดื้อนะแต่ว่ามันรู้ความนะนะเห็นว่ามันดื้อเด้
เออหยุดเลย
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
โกโก้
โกโก้
โกโก้คัน
ลิ้นดำมึงถึงงูกัดบ่
ลิ้นลิ้นลิ้นดำ
หลังอ่าง
ไม่มันถ้าหมาโดนงูกัดก็เรียนลิ้นดำไอ้นี่มันโดนอะไรเนี่ย
เราไปไหนอะ เรา
นู่นนี่ล้างรถดูหน่อย
ไหน
ใช่
ไหนคันไหนมาร์คทีป่ะอะเรา
ตอน
อยู่
ตอนมันมานะมันคูไอ้นั่นไอไอไอหมีอ่ะไอตัวดำอ่ะ
อ่า
อันนั้นพันธุ์อะไรนะ
นู่นฝั่งนู้นได้ยินแล้ว
ลาบราดอร์เนาะ
หมีเออไอตัวดำๆมันนะเออเออ
อ่ะ ไอตัวดำดำอ่ะ ไอนี่คูไอ้นั่นกลัวเด้
เอา
อันนี้คูใส่เลยนั่นกลัว
ไอ้นี่
ได้มาตอนไหนตอนเด็กๆ ตอนตัวเล็กๆเลยป่ะ
ไอ้ไอ้หมีเหมือนจะ
ตัวไหน
นี่
มาขี้กลัว
นี่นะ
อ่า
ก็ก็เพิ่งเอามาให้ได้อาทิตย์กว่าเนี่ย
อ๋อเนี่ยหมาหลงเหรอหรือว่าหมาขอเข้ามา
เขาขอมาให้
ว่าแต่ทำไมลิ้นมันดำ
มีอีกไหม
ล้างอานแท้ไง
เออ มีอีกไหม
ลิ้นดำ
มันดื้ออยู่แต่มันมันมันรู้ความก็คือมันมันรักเจ้าของรักสถานที่
ครับ รัก
แต่มันดื้อนะ
ก็ดื้อเลย
หมาหลังอานเนี่ย ถ้าไปให้มันปล่อยให้มันหา พวกแย้พวกไอเนี่ยมันหาหนูหาอะไรเก่งนี่นี่แถวบ้าน
อันนี้อ่ะคือเจ้าของเขาซื้อมาเจ็ดพันนะ
เนี่ย
ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ
เออ
เจ็ดพันแล้วเขาเลี้ยง
โกโก้
เขาเลี้ยงโตปุ๊บ ทีนี้ยังไงไม่รู้พี่โก้อะพี่โก้อะ
นั่งลง อืม
ไปขอเข้ามา
อืมอยาทำเขา
เอา ผมไปขอจากคนที่ซื้อมาเจ็ดพัน
ใช่เขาเลี้ยงไว้อะเขามีเวลาดูขอเข้ามา
ครับ ครับ
แล้วแกเอารถตู้ไปจอดที่บ้านหลังนี้แกก็ให้ข้าวให้น้ำมันตลอด
เอาไว้บนรถได้ไหมเนี่ย
ครับ
มันก็ติดพี่โก้ไปนี่
อ๋อ
ครับแกก็เลยขอมาให้แกก็เลยขอมาเลย
ดีแล้วที่ได้หลังอ่าน ถ้าเกิดมันมีลูกผมขอตัวหนึ่ง
ครับ
ใครจะเป็นเนี่ย
อู้รังอันแท้สวยเลยไหมเนี่ยไหม
มันจ้องเลยดิ
สุดยอดเลย
อืม
อันนี้มาอยู่
ไอ้โกโก้
มาอยู่แล้วมันชินแล้วเหรอ
ไอ้โกโก้
ชินแล้ว
ไอ้ลิ้นดำ
ทำไมมันเข้า
นี่หมาลิ้นดำงูกัดไม่ตายนี่ หมาลิ้นดำ
แต่มันรู้จักความด้วยนี่
หมาลิ้นดำเพราะว่าหมาหมาเก่งนี่
หมาเก่ง
ตัวใหญ่
อืม
ก็มันรู้ความแต่มันดื้อ
ดูในรูปตัวเล็กๆเองเพราะว่าไม้มันตัวใหญ่จริง
หลังอานแท้เนี่ยดูดิ
อืม
จากตรงนี้นะ
หาหนูหา
ก็นี่ไงเจ้าทองแดงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็รุ่นนี้แหละ ทองแดงนี่แหละ
หาหนูเก่ง ถ้าลิ้นดำอะ
ไม่ใช่เจ้าทองแดงคุณทองแดงผมผมผมอาจจะบาปไหมเนี่ย คุณทองแดงที่พระเจ้าไอ้รอเก้าอะเลี้ยงก็คุณทองแดงก็รุ่นนี้แหละ ที่ว่าตัดหน้ารถเราเอามาเลี้ยงอะ
ไม่กลัว
มาแรกครูไอ้หมีกลัว เจอไอ้หมีกัดทีนี้ กลัวเลย
ฮะสีเดียวกันเลยดิคุณทองแดงนี่สีเดียวกันเลยนี่ สีเดียวกันกับตัวนี้แหละ
นี่
ที่ไอ้รอเก้าเลี้ยงอะเดียวกันเลย
เจอแมวไม่ได้หรอก
ใครขับรถนุ่นหมานุ่นมา
ไหน
นี่
ไหนนอนเอามาจอด
โกโก้มานี่ดิโกโก้มาโกโก้มึงอย่านำแมวไป โล่งเลยตรงนี้ ปกติมีรถอะไร รถไมคโครป่ะ
ครับ
ตอนนี้ใครอยู่นู่น อาจารย์ชูอยู่ระยองป่ะ มายัง
มาหมดแล้ว
อ้าว
จานชูอยู่บ้าน
อาจารย์ชูขับคันไหนตู่สั้น
ร้อยสี่สิบจอดอยู่นะ
อ้าว แล้วตู่สั้นล่ะ
นู่นเอาไปจอดอยู่คูเมือง
ทำงาน
บ้านคนขับอยู่
วิ่งงานชาวบ้านปะ
อ๋
คูเมือง
อ
ฮะ
วิ่งงานชาวบ้านปะ
นั่นแหละ
คูเมืองนู่นนะพยัคฆ์นู่นนะเอ้ยคูเมืองไอ้บุรีรัมย์นู่นนะ
ครับ
เออ
นู่นแหละ
ทางกลับไปบ้านผมนู่นนะ
ใช่ใช่
อืม
คนขับอยู่นู่น
ไม่มีไม่ได้ออกงานบ่งานแปลงใหญ่มีไหมปีนี้
ไม่มี
ผมก็ไม่มี
ไม่มีนะ
เงียบกริบเลยเนาะ
ใช่
ตักดินขายป่ะพี่ หาซื้อบ่อดินตักดินขายรวย
จากที่ไหนอะ
เจาะลงไปลึกๆข้างเขาอะ
ที่ไหน
แถวนี้แหละ
โอ้
แต่นี่งานน้อย
งานไม่คุ้มหรอก
ใช่ไหม
ครับ
งานน้อยคนไม่ค่อยถมดินฮัลโหลครับ เอาเหล้าขาวไหมเดี๋ยวไปซื้อให้บื้อเอาครับ
เอาเหลือแล้ว งานอยู่ระยองก็พอมีได้ทำนะ เทเลอร์อะดี
ได้รับงานดีป่ะย้ายย้ายใช่ไหม
ใช่ได้ย้ายเรื่อยเลย
อ๋อเอาคันไหนไปเอาคันชมพูนี่ป่ะ
อยู่ระยองอ่ะ
ได้อะไร
ย้าย
รับจ้างย้าย
พวกรถบางทีรถรถพวกรอยยี่มันเข้าในตามสายงานใช่ไหมมันเข้ารายวันสี่ห้าวันเงี้ยหมดงานมันก็ย้ายไปที่อื่นอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยมีเทรลเลอร์ส่วนมาก
เขาไม่ค่อยซื้อเทรลเลอร์
ครับเขาจะจ้างเราย้ายมันง่ายกว่าวันนั้นผมย้ายสามสิบกิโลสองพันห้าแป๊บเดียวเอง
ผมอยากได้ไอ้นี้รถดำไปหลงไปสักคันไปจอดวิ่งกับพี่เกียรติ เวลามีงานแปลงใหญ่ห้าร้อยวิ่งใกล้ๆเองไหม
งานคัด งานคัดเพลงอะ
ก็ก็ซื้อดินในนิคม เหมือนไอ้นนท์ไปเอาดินในนิคม แล้วก็ไปขายแปลงใหญ่ห้าพันเที่ยวสามพันเที่ยว
อ่า
ที่เขาวิ่งกันอะเที่ยวละห้าร้อยใกล้ๆวิ่งใกล้ๆหกโลเจ็ดโล ที่เราไปถ่ายไหมพี่
อืม
เยอะอยู่งาน
น่าถ้าเป็นแปลงอย่างนั้น ถ้าเรามีรถเนี่ยเราได้เงินเป็นก้อนเลยด้วยนะผมเอารถไปวิ่งอยู่ในค่ายทหารน่ะ ผมก็ได้มาตั้งสี่หมื่นแป๊บเดียว
ใช่ไหม
สิบกว่าวันใช่
ในงานนั้นน่ะ สี่มือเลยเหรอ
สี่หมื่นหาค่าใช้จ่ายเหลือสองหมื่นกว่า
แป๊บเดียวเอง
ค่ารถไม่พังก็เหลือเยอะอยู่ ค่าน้ำมันแค่วันละเจ็ดร้อย
รายวันนะ
วิ่งแค่ไม่ถึงเกียร์สามในค่ายเขาไม่ให้วิ่งเร็วแหมใครวิ่งเร็วเขาโทรด่าเลยเขาไม่ให้วิ่งเร็วโกโก้โกโก้โกโก้มาโกโก้มา มาเร็วมาเร็ว
นี่รองานรองานเสียแนนนางรอ
มามาจอยมา
นางรอ
จอยจอยจอย
ถมสนามบินอะ คนเทียมอะ
<laughs>
ไปดูมาแล้ว
บอก
ถมตรงไหน
รอเขารอแต่เขาเสไอไอรัฐมนตรีเขาเซ็นให้เขา
ไปวิ่งกับผมไหมล่ะเชียงยืนอะล้านสามแสนคิว จ่ายเงินทุกวัน
รองานอะไรนะ รถไฟนะ
ไม่ถมถมคลองน้ำแล้วเขาจะขุดใหม่
นี่หน้างานผมก็วิ่งจ่ายเงินทุกวัน
จ่ายเงินทุกวันเลย เที่ยวละสามร้อย
ที่ไหนบาร์เน่นะ
อืม
ให้ทุกวันเลยวะ
ใช่
ยี่
เออ เอาไปวิ่งไหมพี่
พี่ใคร
จ่ายทุกวัน จ่ายตอนเย็นทุกวันเลย
เดี๋ยวไปหาเรากัน
นี่ไงเสียชื่น
บอก
ไปท่ายเราใจคนเมืองไหลท่ายเรา เราเราเราเอานี่ไหม นี่ เดี๋ยวเอาให้ขวดหนึ่งเด้อเดี๋ยวไปเอาเอามาให้ขวดหนึ่งคนเดียวกินหมดไหม หมดไปนี่เราก็ซื้ออีหลีมา <laughs> ข้างหลังรถมีแต่ลี เดี๋ยวเอานี่ให้ป๊าดขยันเถอะล้างตั้งแต่ตอนเช้าเลยป่ะนี่
ตั้งเพิ่งจะกลับมาล้างอะ
ไปไหนมา
เอาแมคโครไป
ไปส่ง
ครับ
คูเมืองกันนะ
ครับ
เพิ่งจะกลับมา
ครับ
ขับได้หรือยังไม่โคคล่องหรือยัง
ครับครับพอได้ครับ
เทรลเลอร์ขับได้ยัง
ขยับรถได้อยู่
อืมอ๋อไอเครื่องนี้เลย เอาลองพ่นให้ดูซิสะอาดไหม ใช้น้ำยาตัวไหนนี่ โซล่าบ่
ครับน้ำยา
สามเคเคน้ำยาเซียงกงบวกโซล่า อืม ดูดน้ำไม่ทันรุดอืม โอเค พี่ตีนซื้อถังมาเท่าไหร่นี่ ถังซื้อมาเท่าไหร่
ทางไหนทางน้ำมันอ่ะ
ใช่
เขาให้มา
ตำรวจปะ
แถมมา
ของมาร์คทูมีไหม
ฮะ
ของมาร์คทูมีไหม
ไม่แน่ใจนะจะไม่มีนะ
ไอ้คันที่บ้านถังขี้เหร่มากเลยขายไม่ได้เพราะถังกันแหละ
มีแต่มาทีเลยเยอะแยะเลย
โอ้มันใส่กันได้ไหมใส่กันได้ไหม
ทางแกอะ ฮะ ไม่น่าได้นะ
คนละแบบบ่โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคุยธุระกันก่อน สวัสดีครับ